สำหรับพี่น้องอสมที่กำลังมองหาสินเชื่อเพื่อสำหรับใช้สอยยามจำเป็นเรามีสินเชื่อมาแนะนำ เตรียมเอกสารประกอบการสมัครให้พร้อมตามนี้ หนึ่ง บัตรประชาชน สอง สมุดบัญชีธกสโดยจะใช้หน้าที่มีชื่อผู้ขอสินเชื่อ ขั้นตอนการสมัครสินเชื่อผ่านแอป สมาร์ท อสมสามารถทำตามนี้ได้เลย หนึ่ง กดที่เมนูสิทธิประโยชน์ สอง กดเมนูสินเชื่อ สาม เลือกสินเชื่อที่ต้องการสมัครโดยจะมีให้เลือกสามสินเชื่อตามนี้ หนึ่ง สินเชื่อสุขใจทวีคูณ มีเงินพร้อมใช้ทันใจยามฉุกเฉิน สอง สินเชื่อมือถือ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่ร้อยสิบ บาท สาม สินเชื่อผ่อนง่ายสบายกระเป๋า ให้ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพนานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน สี่ อ่านรายละเอียดสินเชื่อ เลือกระยะเวลาการผ่อน กดถัดไป อ่านทำความเข้าใจเงื่อนไขและกดยินยอม ห้า กรอกรายละเอียดให้ถูกต้องครบถ้วนตามนี้ ข้อมูลส่วนบุคคล ที่อยู่ อาชีพและรายได้ บุคคลติดต่อฉุกเฉินและบุคคลอ้างอิง เลือกที่อยู่สำหรับส่งเอกสารใบแจ้งหนี้และจัดส่งสินค้า กดยินยอมการให้ข้อมูลทุกข้อ และกดถัดไป หก แนบเอกสารตามนี้ รูปถ่ายบัตรประชาชน รูปถ่ายคู่บัตรประชาชน รูปถ่ายหน้าสมุดบัญชีธกสโดยจะใช้หน้าที่มีชื่อผู้ขอสินเชื่อ ที่สำคัญรูปถ่ายต้องเห็นข้อมูลชัดเจนเพื่อความรวดเร็วในการอนุมัติสินเชื่อ และกดถัดไป เจ็ด ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องอีกครั้ง และกดถัดไป แปด กรอกรหัส โอ ที พี ที่ได้รับทางข้อความ เอส เอ็ม เอส และกดยืนยัน โอ ที พี จบขั้นตอนการสมัครสินเชื่อ รอการตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ สามารถดูสถานะการสมัครได้ที่เมนูตรวจสอบสถานะ กดฉันเข้าใจแล้ว อสมเลือกสินเชื่อได้ตามความต้องการ ไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อสุขใจทวีคูณ ให้อสมมีเงินพร้อมใช้ทันใจยามฉุกเฉิน สินเชื่อมือถือ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ สี่ร้อยสิบ บาท และผ่อนง่ายสบายกระเป๋า ให้ผ่อนเครื่องใช้ไฟฟ้าคุณภาพนานสูงสุด ยี่สิบสี่ เดือน สอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับสินเชื่อ และรับข่าวสารสิทธิประโยชน์สำหรับอสมโดยเฉพาะ ค้นหา ไลน์ ไอ ดี แอท เอฟ เอส capital หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอแล้วเพิ่มเพื่อนเลย